Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสค์ไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review DX Faiz Gear 2024 นะครับ ก็เป็นตัวผลิตใหม่ล่าสุดของทาง BandaiChina นะครับ ก็ กล่องสวยมาก กล่องคมมาก กล่องสุดยอดนะครับ ก็แต่ข้างในจะสุดยอดไหมก็ต้องมารับชมการรีวิวของผมนะครับ ว่าผมจะประทับใจมันไหมแล้วมันมีอะไรผิด มีอะไรดีขึ้นหรือแย่ลงหรืออะไรก็ตามอ่ะถ้าเราจะเจอกันนะ นี่ดูดีดูของแถมก่อน ริวคิ ทำไมกล้องมันสว่างจังเลย นี่ก็เป็นของแถมนะครับ นี่ก็เป็น ริวคินะ เป็นอะไรอ่ะ เข็มกัดตรงนี้เหรอ โอ้เป็นแผ่นป้ายเลยเนาะ จริงๆเขาให้ไฟมาด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะ เดี๋ยวหาให้ดูเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ แป๊บ มาแล้ว นี่ ครับ ไฟส์ก็ได้มาด้วย นี่โอเค ไฟส์นะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มกัดเหมือนกัน เอาล่ะ นอกเรื่องแล้ว ผมจะทำการ ตัด bubble ก่อนนะครับ แล้วผมจะ พากลับมาในแบบที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันความสวยจริงงามจริงนะครับ กล่องจีน โอ้ยโคตรเท่สวยมากจริง ไฟเป็นการโฆษณาสินค้าผ่านกล่องที่ยั่วยวนที่สุดเลยนะครับ คนจีนออกแบบเนี่ยนะ ดูด้านบนดิ Smart Brain ใครสักก็เป็นแบบนี้นะ นี่เป็นไฟหันข้าง โอ้เท่มาก ใครออกแบบเนี่ย ทำไมบันไดคิดไม่ได้แบบนี้เนาะ การวางตัวไฟกัน แต่บันไดสมัยก่อนทำเป็นกล่องใสเห็นของข้างในเนาะ มาดูฝั่งนี้ก่อน แล้วค่อยสวยขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของสัญลักษณ์ไฟนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคงจะเดาออกว่าผมจะกรีดฝั่งไหนนะครับ เพราะว่าทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจนะครับ ว่าควรจะกรีดฝั่งไหน เดี๋ยวดิ ไฟแต่ถ้าเกิดว่าเป็น DX รุ่นเก่ารู้สึกว่าจะเป็นหน้าเดียวหมดเลย นี่ด้านหลัง โคตรสวย ซื้อแต่กล่องได้ไหมเนี่ย เอาอีกกล่องหนึ่งเอามาตั้งตู้ ผมจะบอกแล้วว่าผมได้เบิ้ลนะเนี่ย ผมเบิ้ลไปแล้ว ไม่รู้จะถูกใจไหมนะ แต่ก็เบิ้ลไปแล้วอะเบิ้ล2เลย ขี้เกียจมาเก็บมือ2นะครับ ด้านหลังสวยมาก กล่องยังคมเลยต้องซื้อกันตอนนี้นะครับ เพราะว่ากล่องยังสวยอยู่เลย นานมันไปกล่องเสียหายก็มีนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห ไฟ แสงจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน ดูนิ่งๆก่อน ตั้งไว้นิ่งๆนะ โอเค เดี๋ยวโฟกัสให้ด้วย โฟกัสด้านตรงกลาง โอเค ตั้งกล้องตั้งไว้ค้างไว้ภาพจะได้ไม่สั่นเนาะ ด้านข้างด้านนี้ก็สวยดูดิ ดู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 นี่นะครับ ไฟ แบบเต็มตัวนะครับ ก็เป็นเข็มขัดไฟเป็น ตัวไฟ รู้สึกว่าจะเป็นหน้าเดียวกับที่อยู่ อันนี้หรือเปล่า ตรงด้านหน้ากล่องอะเนาะ Smart Brain เนี่ย โอ้โหกำกับทุกทางกว่าจะไม่รู้มาจาก Smart Brain นะครับ ก็ เป็นตัวเดียวนะ น่าจะภาพเดียวแหละ กับตัวนี้เรามาขยายขึ้นใช่ไหม ชัวร์เลย แน่นอน แต่รู้ จำไม่ได้ว่ะ ใช่ตัวเก่าไหมวะไม่ที่อยู่ในกล่องเก่าอ่ะ ใช่ action ท่า pose ท่าเก่าไหม เดี๋ยวผมลืมแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้มีกล่องนั้นนะ มันซีดหมดแล้วไม่กล้าเก็บแล้วมันก็แพงมากด้วย นั่นแหละ แล้วมันชู2นิ้วเฉยๆนะ หรือมันถือปืนแล้วจำไม่ได้ลืมแล้ว โอเค เราจะไปกรีดสกอตเทปกัน ฝั่งสัญลักษณ์โลโก้ตรงนี้ ฝั่งไรเดอร์เราจะเก็บไว้ เพราะว่าคิดว่าคงไม่มีใครกล้ากรีดตรงนี้ให้มันยับ <laughs> นะครับ สักครู่นะ มาแน่ มาช้าแต่มาแน่ โอเคครับ ตอนนี้สกอตเทปก็ถูกกรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมกรีดฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งไฟดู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 ไม่มีรอยยับเลย เป็นไงเซียนไหมเซียนไหม ปีกกองไม่ยับเลย ปีกฝาไม่ยับเลย ฮ่าฮ่า มึงน่าจะเก่งงี้ตั้งแต่ CSM นะ ไม่งั้นกล่อง CSM คงไม่พังขนาดนั้น <laughs> มาเก่งเลยตอนนี้ เดี๋ยวขอดูขอรูปสักครั้งหนึ่งก่อน หน้ากล่องก็เนียนดีนะ ไม่มีตะปุ่มตะป่ำขึ้นมา มันชอบมีปัญหาตอนใส่กลับคืนนะ แล้วมันไปชนปีกกล่องอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันล้างกัน แบบหนึ่งปีกกล่องก็แข็ง ของข้างในก็แข็งนะ แข็งแข็ง เดี๋ยวหาลายดึงออกมาก่อน ปึ๊บ ได้แล้ว ไฟ มันเป็นอะไรนะ ทั้งหมด มันเป็นความผิดของเจ้าอินุอินะครับ ประโยคเด็ดของไคสะ มาแล้ว ไฟ ดึงกล้องลง กล้องลงเสร็จแล้วรอสักครู่ เลขหมายท่านเรียก กำลังเปิดกล่อง โอเค ก็หายใจโล่งหน่อย ฟูบดูดิคุ้มมันยังกับร่างไข่ ยังกับถาดไข่ กลัวจะไข่จะบอบช้ำ นี่นะครับ เซตของทั้งหมด โทรศัพท์ ฐานเข็มขัด ล็อกข้าง ใส่อาวุธ อาวุธไม่มีให้ ซื้อเอา นี่สายเข็มขัด เดี๋ยวให้ดูสายเข็มขัดก่อนเนาะเพราะว่าจะไม่ได้เอาออกมานะ นี่ขาวจั๊วของไคสาก็จะเข้มๆขึ้นกว่านี้นะครับจะเทาเข้มกว่านั้น แล้วก็เข็มขัดตัวนี้เขาให้มาเอาไว้เพิ่มอ่ะเนาะใช่ไหมเอาไว้เพิ่มขนาดเอว เพราะว่า DX ของจีนที่มาจากจีนอ่ะไม่ว่าจะแท้จะปลอมอ่ะเขาจะให้สายเพิ่มมาให้ด้วยดีดีจริงๆก็คือแบบว่าเขากลัวเราอ้วนนะ แล้วก็มีกระดาษซ้อนอันนี้มาให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูเส้นหนึ่ง เพื่อที่จะบอกว่า เราไม่สามารถที่จะถอดออกมาจากฐานได้นะคือคลิปนี้ผมจะไม่เล่นสายเลยนะเพราะว่าถ้าเล่นไปมันก็งอใช่ไหมล่ะแล้วก็ดึงออกไม่ได้แล้วต้องใช้ไขควงงัดอ่ะ คือใส่ตายเลยไม่มีที่ให้เราดึงออกเลย ไม่รู้ทำไมอ่ะทำทำไม ก็ใช่อยู่ว่าในหนังมันดึงมันเอาไปทั้งเส้นแต่ว่ามันไม่สะดวกคนเก็บอ่ะ ไม่สะดวกเวลาเอาเข้าตู้ ก็มีแค่นี้แหละสาย ทีนี้เรามาดูในส่วนของเข็มขัดกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยดูเข็มขัดดูนี่ก่อนล็อกข้าง เงาวับมันวับ มันมากจับมือแล้วจับแล้วมันมือติดไหมเนี่ย นี่นะอันนี้เข็มขัดเดี๋ยวไปงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะชะเง้อมาดูดีกว่าง่ายดี นี่นะครับนี่ ล็อกข้างทั้งสองก็คือเอาไว้ใส่ไฟช็อตกับไฟ pointer ตรงนี้ก็กลวงข้างในกลวงนะครับ กลวงเลยปกติมันต้องตัดน่าจะ CSM ใช่ไหม ดูให้หมดเอาดูให้ชัดๆเลยครับ ทีเดียวไม่มีรอบสองเพราะว่าจะเก็บแล้ว โอเค ทีนี้ก็มาดูฐานเข็มขัด ตัวนี้กันนะ เมื่อกี้ไข่สะก็ออกยากเหมือนกัน แน่นยันที่ล็อกโถ เนี่ยนะเหมือนเก่าเลย เหมือนเก่า น้ำหนักเท่าเก่าเท่าเก่าแต่ ผิวสัมผัสดูลื่นมาดูใหม่อ่ะมันใหม่อ่ะ <laughs> มันใหม่นะครับ ตอนนี้แข็งโป๊ก ใช่แข็งโป๊กเลย ที่ล็อกโทรศัพท์แข็งโป๊กนะครับดูใกล้ๆนิ่งๆช้าๆ โอเคจบไปสำหรับฐานเข็มขัดเอาไว้ไหนดีปลอดภัยสุด เอาไว้ตรงนี้ทีนี้มาดูโฟน มีที่หยิบขึ้นด้วย เดี๋ยวเช็ดมือก่อนความรู้สึกก็คือ รู้สึกเหมือนเก่า <laughs> แต่ว่าสีดู มันๆขึ้นนะดูเงาเงามันๆขึ้น ดูเมทัลลิกขึ้น ตรงนี้ก็เป็นผิวด้านด้านหน้าตรงนี้เป็นผิวด้าน ตรงนี้เป็นเหมือนมุกๆออกแนวแบบลื่นๆมันๆลื่นๆ เปิดออกมาเป็นไง ปุ่มก็แน่นดีนะครับปุ่มแน่นดี ขนาดเท่าเดิมเลยดูจอ ซูมผมจะซูมนะ แล้วก็จะช้าๆ จะค้างไว้ เนี่ยนะ เนี่ยก็จะมีล็อกตรงนี้ด้วย แต่ว่า CSM ไม่มีนะ ไม่มีล็อก ยิงโป้งๆแต่ตอนดึงอันนี้ง่ายง่ายขึ้นกว่าของเก่า ตอนดึงเป็นปืนอ่ะกับตอนพับ แล้วก็ล็อกตรงนี้นะ ต่อไป Shift Fight วิธีจับก็คืออย่าจับให้ถูกตาเขานะครับ ตาเขาชอบอ่อนแอ คิดว่าเหมือนเก่าไหม ก็เกือบเนาะ ปึ๊บใส่เข้าไปก่อน นี่นะครับ ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปเราก็ไปใส่ฐานนะ เดี๋ยวคลิปหน้าๆจะเอามาเปรียบเทียบให้หมดเลย Legend DX แล้วก็อันเนี้ย เพราะผมข้องใจกับมันอยู่นิดนึงตอนดูรีวิว ก็จิ้มรางฐานตรงนี้นะ สักครู่นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่น DX Fight 2024 แล้วนะครับ ก็มาดูลักษณะของเข็มขัดกันก่อนที่จะไปเล่นนะ หัวเข็มขัดกับปืนนะว่ามันเป็นไง ครับ รูปร่างก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เอาออกมาเล่น ก็จะบอกก่อนว่าการใส่หัวเข็มขัดมันจะเป็นล็อก2ชั้นนะ ไม่เหมือนกับรุ่นเก่าที่ว่าใส่แล้วหลุดออกมา เห็นไหมมันต้องกดอารมณ์เดียวกับ ของทาง Legend นะ ใช่ แล้วก็เป็นของ CSM ด้วย ส่วนไคสะไม่ได้มีล็อกปึ๊กๆอย่างนั้น แต่ก็จะแน่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เปิดสวิตช์ข้างบนตรงนี้ดูแสง เสียงนุ่มนวลคมชัดนะครับ แล้วเรามาดูว่าจะมีไฟกระพริบไหมถ้าไม่ปิด ถ้าไม่เล่นนะ น่าเห็นไหม น่ามีเห็นไหมครับ แบบเก่าเป๊ะ โทรศัพท์เปิดฝาง่ายขึ้น ล็อกง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ดึงสลักมาง่ายขึ้น ปิดเบิดง่ายขึ้น ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่ที่เรามาดูการ connectioning ก่อน ได้ยินข้อเสียไหม เสียงทั้งนุ่มทั้งนวลนะครับ เสียงนุ่มนวลไปหมดเลย เสียงนุ่มนวลมาก ตรงนี้ปลายไม่มี ไม่มีไหมเนี่ย ครับ ไม่มี โอเค ทีนี้ถ้าเราเล่นน่ะ มันจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มีข้อเสียใช่ไหม แต่ถ้าฟังดีๆ กดเร็วๆแบบในหนังว่าเฟนน็อกจะมาแล้ว เพื่อนๆว่ามันใช่ไหมเสียงนี้สำหรับไฟ <laughs> ทุกคนคิดว่ามันใช่ไหมครับ โอเฟนน็อกเหรอ เห็นไหม ไม่ใช่ เสียงมันตัดกันนะครับ เหมือนกับว่าเขาน่าจะใช้ซอฟต์แวร์เดียว เขาเรียกว่าไฟล์เสียงเดียวกับตัว CSM ไฟ 1 อ่ะ เพราะเป็นอย่างนี้เลย มันจะติดๆอย่างนี้เลย เพราะว่า DX รุ่นเก่าไม่เป็นนะครับ มาลอง Burst Mode Single Mode เสียงชัดมากฟังใหม่ เสียงคมชัดนุ่มลึก ยิ่ง ฟังข้อเสียนะ ดู ไฟแดงอยู่นานกว่าเพื่อน ฟังข้อเสียตรงนี้ก็รู้ ฟังนะ เห็นไหม มันยิงเป็นชุดไม่ได้ มันเสียงมันขัดหูมาก เป็นการทำเหมือนกับ DX อันนั้นเลย ไม่ใช่ CSM 1 เลย ทีนี้ลองดู Burst Mode ก็มีไฟนะ แต่ว่าไฟจะดับเร็วมาก Burst Mode นี่ก็เสียงขัดหูเหมือนกัน ไฟน่าจะยิงแบบกดรัวๆนะ Burst Mode หมดแล้ว โถอะไรเนี่ย ก็คลิปเปรียบเทียบผมจะไปทำใน 2003 ปะทะ 2024 นะครับ แล้วแยกไฟไคสะ ทีนี้มาดูการแปลงร่าง ต้องกดช้าๆใจเย็นๆนะครับ ถ้ากดเร็วๆก็ เฮ้ย ทักคุงออฟเฟนน็อกมัน ไหนล่ะ หาปุ่มไม่เจอ เห็นไหม เพราะว่ามันเสียงมันไม่ smooth อ่ะ ไม่ไหลลื่นนุ่มลื่น แต่เสียงอันเนี้ยดังชัดเจนดีกว่า DX เก่าเยอะ เพราะว่า DX เก่ามันน่าจะไม่ไหวแล้ว หรือว่ามันเบาแต่แรกจำไม่ได้ ดูแสงสีสวยมาก กดเข้ามาก็ complete อีก แบบเก่าหมดเลย มันเหมือนเสียงของ Legend ไปก๊อป Legend มาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทำแยกคลิปออกมาแล้วต้องหา Legend มาใส่ฐาน แต่การเปิดปิดฝานี่ง่ายง่ายกว่าเก่าเยอะ ก็ Legend ผมมีแล้วแหละ แต่มันเสียงเหมือนมากไงผมเลยท้วง แต่ถ้าเกิดเรากด Exceed Charge แล้วเรามากดข้างบนอ่ะไกลปืนอ่ะมันจะเป็นการ cancel Exceed Charge ได้ด้วยนะครับ แล้วมันจะกลับมา complete ก็คงมีแค่นี้เดี๋ยวฟังอีกรอบนึงตอนจบเนาะไฟสวยมาก ก็คือดีทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นไอตอนกดนั่นแหละ กดไม่มันมือเลย ทุกอย่างสวยสีสันสวยหมด น่าจะมีโหมดนี้ด้วยนะ โหมดแบบเปิดไฟค้างไว้อะเปิดแบบเปิดค้างแม่งเลย ไฟตรงนี้จะเท่มากเวลาคนเอาไปใส่ถ่ายรูปนะครับ แต่มันไม่มีไฟกระพริบขายให้ทันกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเก่าที่ผมท้วงไว้ มาดูเปิดมันยังเจ๋งอยู่ตัวนี้ ที่เอาตัวนี้มาสู้ผมมี2เครื่องตัวนี้เสียงชัดสุดที่ผมมีมา Single Mode ยิงเทียนะช้าๆแบบนั้น แต่อยากยิงรัวๆทำไงอ่ะ เอาสัก5นัด 3นัดแล้วกัน เห็นไหมมัน smooth อ่ะ มัน smooth กว่า robust mode รัวๆ ผมจะใช้ burst mode แบบกดรัวๆยับเลยนะ ให้มันหมดภายใน4นัด 4ไกล แล้วดูว่ามันจะเสียงมันจะถล่มไหม หรือมันจะติดติดขัดขัดเห็นไหม มันยังพอเป็นเสียงแบบถล่มถล่มแบบยิงถล่มเลยนะครับ แล้วก็ทักคุงเอาเฟนอกมัน เร็ว เสียงต่อเนื่องเห็นไหมครับ เสียง smooth ต่อเนื่อง ต่อให้เราจะกดเร็วแค่ไหน ทีนี้ขอยืมฐานตัวนี้ได้ไหม ลองดูจะเข้าไหม เข้า แต่ไม่มีล็อกนะครับ ไม่ได้ล็อกช่วย ช่วยอยู่นิดนึง แต่ไม่หนักเท่ากับตัวใหม่ ตัวใหม่ล็อกดีกว่า ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมเปิดยากหน่อย มันจะล็อกแน่นกว่า ผมมี2เครื่องแต่ตัวนี้จะเป็นตัวชูโรงผมเพราะว่ามันเสียงใกล้เคียงต้นฉบับมากกว่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวอื่นมันเสียงทุ้มหมดแล้วมันเสียหมดแล้ว เห็นไหมครับแต่ Legend จะไม่มาคลิปนี้นะ Legend จะไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคจบกันไปสำหรับการรีวิว DX Faiz Kaixa นะครับ ไคสะกับไฟแยกกันนะครับก็ไปเลือกดูในช่องผมได้ส่วนในต่อไปก็จะเป็น DX vs DX 2003 vs DX 2004 vs Legend นะครับก็รอดูกันนะครับ Legend เนี่ยผมตามเก็บได้ครบ2แล้วนะเดี๋ยวจะได้ดูทั้งหมดเลยว่า มันจะเป็นยังไงแล้วผมจะวิเคราะห์ให้ดูได้ว่ามันประทับใจหรือน่าผิดหวังตรงไหนนะครับ
Complete.